สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องพลังรักพลังเงียบนะครับ ไม่ได้พ้อกันหลายมือพี่น้องครับ คลิปนี้ต้องขอเว้าพี่น้องครับ นะครับ อุ๋งอิ๋งทำแบบนี้ได้ยังไงนะครับ นะอุ๋งอิ๋งทำแบบนี้ได้ยังไงนะครับ คลิปนี้นะครับสิมาเว้าถึงเรื่องของอุ๋งอิ๋งครับ บ่คิดบ่ฝันว่าอุ๋งอิ๋งสิเฮ็ดแบบนี้พี่น้องเอ้ยครับ ให้โชคให้ลาภพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อีกแล้วครับมื้อนี้ นะครับ เย็นวันศุกร์นะครับ <laughs> นะครับ อุ๋งอิ๋งไม่ได้มาบอกหวยใบหวยอะไรนะครับอืมเพียงแต่ว่า ตามภาษาอุ๋งอิ๋งอะพี่น้องครับเนาะคลิปนี้จะมาเว้าถึงเรื่องของ การที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับ การ ชมคลิปลูกสาว ไม่ว่าจะเป็นตามช่องพ่อกรรชัยช่องเสียนนท์ช่อง ลักสาวน้อยหรือช่องอื่นๆของศิลปินอื่นๆกันแล้วแต่นะครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นช่องป๋อมแปมไม่ใช่ครับ เนาะ หลายๆคนได้ติดตามก็จะได้เห็น กิจวัตรของกิจวัตรประจำวันของอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่ณปัจจุบันนี้อุ๋งอิ๋งก็อยู่ที่โดมสาวน้อยอยู่ที่สำนักงานก็คือกำลังซ้อมเนาะพี่น้องเนาะ กำลังซ้อมการแสดงอยู่ในช่วงนี้นะครับในช่วงเวลานี้ก็จะอยู่สารคามครับ ช่วงระยะหนึ่ง นะครับคือซ้อมล่ำซ้อมเข่าฉากเข่านู่นนี่นั่นนะครับช่วงนี้เนาะเพราะว่าใกล้สิเปิดวงในวันที่ยี่สิบแล้ว ซึ่งนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็ได้ติดตามคลิปลูกสาวนะครับรวมถึงโตกับผมเองนะครับผมก็ได้ติดตามคือกันพี่น้องครับ แล้วผมก็ไปเห็นคลิปของพ่อกรรชัยเนาะนะครับเป็นคลิปยาวเนาะในแอปแดงในช่อง YouTube นี่แหละนะครับในช่องพ่อกรรชัยนะครับ นะผมก็ไปเห็นช็อตที่ พ่อกรรชัยทายอุ๋งอิ๋งครับทายลูกสาวครับแล้วเพิ่นแล่นขึ้นมาเทิงเวทีพี่น้อง บังเอิญบังเอิญ ไปเห็น เพิ่นแล่นมาเห็นไอ้ เหมือนเพิ่นจิพ่นไว้พี่น้องพ่นไว้เป็นหนึ่งกับศูนย์เพิ่นก็แล่นมาท่วง หนึ่งศูนย์เพิ่นว่า เออ หนึ่งศูนย์เพิ่นว่าเพิ่นแล่นมาท่วงเอาซื่อๆพี่น้อง ผมมันเป็นคนมัก เวลาอุ๋งอิ๋งเพิ่น เพิ่นหลุดปากเว้าแบบนี้พี่น้องคือบ่ได้มีผู้ใดมาบังคับหรือมีผู้ใดมาขอเพิ่นเว้าอ่ะ ถ้าเพิ่นเว้ามาแบบ เว้าเองแบบเว้าแบบเรื่อยๆเว้าตะพึดตะพือของเพิ่นไปตามภาษาเพิ่นน่ะพี่น้อง เนาะถ้าเป็น เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งจะรู้ดีว่าอุ๋งอิ๋งบ่ได้เป็นคนที่มานั่งบอกว่าเลขงวดนี้เลขสิออกตัวนี้เด้องวดนี้เลขสิออกจังซั่นเด้องวดนี้มันสิออกตัวนี้อุ๋งอิ๋งบ่ได้เป็นคนที่จะมานั่งบอก พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แบบนั้นครับ เนาะเพียงแต่เราอ่ะเป็นคนที่ติดตามคลิป อะไรที่อุ๋งอิ๋งพูดเกี่ยวกับตัวเลขอ่ะเชื่อว่าหลายคนเป็นคือกัน เวลาอุ๋งอิ๋งพูดอะไรเกี่ยวกับตัวเลขก็แล้วแต่บ่ว่าสิย่างไปจับรถบ่ว่าสิไปเว้าถึงอายุผู้นั่นหรือไปเว้าถึงราคาอันนี้ อีหยังประมาณนี้พี่น้องคือถ้าเพื่อนเว้าถึงเกี่ยวกับตัวเลขอีหยังขึ้นมาเนี่ย หลายคนก็จะจับไปเป็น อีหยังครับ เลขรุ่นโชคของเจ้าของ นะครับ ซึ่งผมก็ จับมาคือกันผมก็จับตรงนี้แหละนะครับอ่าแล้วผมก็ได้ นี่ครับ นี่ นะครับ นี่ครับ คลิปนี้ครับนี่
ฮะ
โอ้เบอร์สิบ
ไปไป
แล้วก็หนึ่งศูนย์เพิ่นว่า อ่านี่เบิ่งครับ อ่าเบิ่งอีกรอบพี่น้อง นี่ครับ จะขยายให้ ขยายได้ปะล่ะเออนี่เอา นี่
โอ้ ฮะ
เออเบอร์สิบ
ไปไป
หนึ่งศูนย์ <laughs> นี่แหละครับคลิปนี้แหละครับพี่น้อง นะครับเป็นที่มาที่ไปให้ ให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้มี พ่อได้ต่อต่อลมหายใจเนาะพี่น้องเนาะนะครับสิเข้ากลางเดือนแล้วนะครับ <laughs> เนาะก็เล็กๆน้อยๆครับสำหรับผมถามว่าหมานบ่หมานน้ำลูกบ่กับหมานอยู่พี่น้องแต่ว่า ผมบ่ค่อยได้มีโชคกับลูกสาวครับพี่น้องผม ส่วนใหญ่อ่ะส่วนมากเลย ผมจะเป็นคนโพสต์ บอก เนาะกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่เพิ่นติดตามลูกสาวเนาะ นะครับ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นก็สิถือ ผมก็สิบ่ค่อยถือพี่น้องอันนี้คือเรื่องจริงที่ผมโพสต์บ่แม่นโพสต์เล่นนี่พี่น้องผมโพสต์อีหลีผมบ่ได้ซื้อพี่น้อง นะครับผมบ่ได้ซื้อ ผมบ่มีโชคผมบ่ค่อยมีโชคกับลูกสาวครับในเรื่องนี้นะครับแต่หลายๆคนน่ะมีพี่น้อง นะผมก็โพสต์ไปเรื่อยๆของผมมาแหละนะครับ คันผมจะซื้อผมก็ไปซื้อตัวอื่นพี่น้อง <laughs> นะครับผมก็เลยบ่ค่อยได้น้ำหมู่ นะครับ เพราะเพราะอีหยังเพราะว่า ผมอาจจะบอกว่าผมเป็นคนขี้ซวยก็ว่าได้นะครับถ้าผมซื้อผู้อื่นเพิ่นสิบ่ถือพี่น้อง นะครับคันผมซื้อผู้อื่นเพิ่นสิบ่ถือ แค่นั้นแหละนะครับถ้าผมถือผู้อื่นเพิ่นเพิ่นสิบ่ถือเพิ่งมีครั้งนี้แหละผมถือพี่น้อง แต่ก็บ่ได้หลายอีหยังพี่น้องเพราะว่าผม ผมมองว่าผมดวงบ่มีครับก็เลยบ่อยากไปอีหยังหลายก็แค่หอมปากหอมคอผม ผมเชื่อปากลูกสาวครับ อืมสิบอกว่าปากเพิ่น ปากอัศจรรย์ก็ได้พี่น้อง <laughs> นะครับมัน มัน ผมมองว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญนะครับบังเอิญที่ บังเอิญบ่อยๆแค่นั้นเอง นะครับเออผมเคยบอกไปแล้วคลิปหนึ่งครับ เรื่องเนี้ยนะครับเรื่องเนี้ยของอุ๋งอิ๋งเป็นเรื่องบังเอิญครับเป็นเรื่องบังเอิญ ที่มันบังเอิญบ่อยๆ นะครับโดยเฉพาะผมบอกไปแล้วคลิปที่แล้วโดยเฉพาะช่วงที่ใกล้จะเปิดฤดูกาล ช่วงที่ใกล้จะปิดฤดูกาล ที่มีการรวบรวมมาลัยเนี่ยนะครับ ปากอุ๋งอิ๋งเนี่ย สีน้ำโศกแห้งพี่น้อง อีหลี นะครับบ่เชื่อลองสังเกตเบิ่ง ที่มันผ่านมาเนี่ยตั้งแต่พอการใช้เพิ่นเปิดเพิ่นไล่สดมาไล่เนี่ย แทบจะไม่พลาดเลยนะครับ ลองไปย้อนเบิ่ง นะครับแทบจะไม่พลาดเลยโดยเฉพาะเวลา ได้แบ่งมาจากลูกสาวนะครับโดยเฉพาะได้แบงค์ไม่ว่าจะแบงค์ยี่สิบแบงค์พันหรือแบงค์ร้อยก็แล้วแต่ นะครับเลขแบงค์แทบบ่เคยพลาดพี่น้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้บ่ได้มาแบบ ว่าอหย่างนี้ครับแค่ มันบังเอิญจนแบบ บังเอิญโคตรๆเออเอาสิซะ <laughs> นะครับบังเอิญแบบโคตรบังเอิญน่ะ เออมีพลาดไหมมีพี่น้องครับ แต่ก็ไม่ได้อยากให้หลายๆคนไปงมงายอย่างที่ผมบอกครับผมพยายาม บอกอยู่เรื่อยๆว่ามันแล้วแต่ดวงคนพี่น้อง อย่างผมคือว่าเนี่ยผมบ่มีดวง แม่นจังได๋ก็บ่ได้นำเพิ่นพี่น้อง นะครับ ผู้เพิ่นไอ้ซื้อตามที่ผมโพสต์ไปเนี่ย เพิ่นก็ถือของเพิ่นไปแต่ผมน่ะบ่ได้พี่น้อง นะครับอย่างที่บอกครับอย่าไปแบบเฮ้ยไปเอา น้ำพักน้ำแรงเข้ามาทุ่มเอาพ่อหอมปากหอมคอพ่อได้ลุ้นนำเพิ่นอยู่พี่น้อง เนาะห้าบาทสิบบาทก็ว่ากันไป เออนะครับ อุดหนุนรัฐบาลกันไปจังซี่ล่ะครับเออใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้อง ผู้ใดพลาดฟังขามผู้ใดพลาดฟังโขงกะ รอสนับสนุนรัฐบาลนะพี่น้องเด้อ <laughs> นะครับ คือ สิบอกว่าบังเอิญมันมันก็บังเอิญอีหลีนั่นแหละพี่น้องคือแต่ละครั้งเนี่ย มันบ่ได้มีมาตัวเดียวเด้พี่น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นบ่ได้เว้าถึงตัวเลขครั้งเดียวพี่น้องมันแล้วแต่คนสิจับจุดครับ อืมหาลางคนก็ยายไปทั่ว นะครับบ่ถือก็ให้มันฮู้ไปแหละ <laughs> แม่นบ่ครับผู้ใดหมานเนี่ยพี่น้องเนี่ยผู้ใดหมานเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาคุยกันดูครับ เข้ามาเว้าสู่กันฟังนะครับ ไปเห็นตรงไหนไปจับตรงไหนมาคือหมานนะบางคนก็บอกว่า ไปเห็น ไอ้เลข เลขทะเบียนรถ มื้อวันเกิด ครูหมอนอิง นะครับที่รถแต่ดังครับแต่แต่รถดังช่วงเป่าเค้กว่าซั่น แปดแปดพี่น้องเนี่ยเห็นไหมครับมันก็แล้วแต่คนอีกพี่น้องแล้วแต่ดวงคนครับ อืมอย่างที่ผมบอกเนาะเพราะนั่นก็อย่าไปงมงายหลายพี่น้องครับเชื่อได้แต่ว่าไม่ต้องถึงขั้นงมงายแล้วก็ไม่ต้องไปทุ่มอะไรมากมายนะครับบ่ได้สนับสนุนให้ทุกคน มาทุ่มบุ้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 มนะครับผู้เพิ่นมีก็แล้วแต่เพิ่นนะครับผู้บ่มีก็อย่าไปสรรหามาทุ่มครับพอหอมปากหอมคอเนาะนะครับพอได้ค่าน้ำพริก ค่ากระเทียมค่าน้ำปูน้ำปลาไปสละนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ มา ถามข่าวข่าวพ่อแม่พี่น้องว่าเป็นจังไดกันแน่นะครับโชคดีกันบ่ได้เฮน้ำเพิ่นบ่เออได้จำปนน้ำเพิ่นบ่ผมก็พอได้จำปนปลาทูนี่แหละนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับไว้พอกันไม่คลิปหน้ามีข่าวสาร น่ายินดีอิหยังมาเว้ากันข่าวสารดีๆเกี่ยวกับลูกสาวจะสิมาเว้าสู่กันฟังในคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ มันหมานครับ